สวัสดีครับ ผมโน้ต ASAP Select เชียงใหม่ครับผม มาเจอกันวันนี้ กับรถที่ครองความเป็นหนึ่งในตลาดรถตู้ระดับพรีเมียม คันนี้ครับผม Hyundai Grand Starex 2.5 VIP ครับ เรามาดูกันว่ารถของเรา มีอะไรกันบ้างนะครับโคมไฟหน้าตรงนี้นะครับผมเป็น Multi Reflector นะครับผมเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ตกแต่งไปด้วยกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม แล้วก็จะมีโลโก้ฮุนไดตรงนี้นะครับผม ขยับมาทางด้าน ซ้ายมือนิดนึงนะครับ ในส่วนของยาง ตัวนี้ยางที่ได้ไปจะเป็นยางกู๊ดเยียร์ยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะครับผม ซีรีส์จะอยู่ที่ 235/60 R17 นะครับผม ยางจะอยู่ที่ปี 19 นะครับ ปี 19 ยางนะฮะกระจกมองข้างตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตัวกระจกเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวในตัว ซึ่งจะเป็นไฟ LED นะครับ ถัดมามือจับ ตรงนี้นะครับผม จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถัดมาตรงนี้นิดนึงนะฝาถังน้ำมันตรงนี้เนี่ยความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ 75 ลิตรนะครับใช้เป็นประเภทดีเซลต่ำสุดได้ถึง B5 นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนิดนึง นะครับ ด้านหลังเนี่ยด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์หลังเนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่3นะฮะแต่จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีตำหนินิดนึงจะแตก ถ้าซื้อเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้นะครับ ด้านหลังตรงนี้โลโก้ตรงนี้นะครับผม Grand Starex ตอกย้ำความเป็น Luxury Car นะครับผมด้วยคำว่า VIP ตัวนี้นะครับด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็น ตัววัดระยะนะครับถอยจอดนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 4.1 2 3 และก็ 4 นะครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยขอย้อนกลับไปนิดนึงจะมี ที่ฉีดน้ำ นะครับสำหรับกระจกหลังจะมี ใบปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับ ถัดมาด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นเสาอากาศนะครับสังเกตได้ว่าเสาอากาศของเขาเนี่ยจะ ติดตั้งในตำแหน่งที่เยื้องออกมาทางด้านขวามือนิดนึงนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นดีเซลนะครับผม 2.5 CRDI 16 วาล์วนะครับผม ให้แรงม้าอยู่ที่ 175 แรงม้านะครับ ที่ ประมาณ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 441 นิวตันเมตร ประมาณ 2,000 รอบไล่ไปจนถึง 2,250 รอบต่อนาทีนะครับผมส่งผ่านกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะฮะ เครื่องตัวนี้เนี่ย เรามาดูตามสภาพความจริงเลยนะฮะหัวน็อตเนี่ยสียังอยู่นะครับสีที่แต้มหัวน็อตต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบยังสมบูรณ์ดีนะครับผมยางกันความร้อนตรงนี้หรือว่า วงกลมหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ครบอยู่นะครับขอบของ ฝากระโปรงตรงนี้ ยังเห็นชัดเจนนะครับหัวน็อต ไม่มีการแกะนะครับไม่มีรอยแกะ แบบตัวนี้เป็นปีใหม่นะครับแบบตัวนี้เป็นปีใหม่เพิ่งเปลี่ยนมาให้ นะครับโดยรวมๆแล้วสภาพห้องเครื่องค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ กุญแจจะเป็นระบบรีโมทนะครับผม ปลดล็อกแล้วก็ล็อกจะอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับ เข้ามาดูด้านในกันครับผม เริ่มจากประตู นะครับ ฟังก์ชันประตูก็คือ จะมี ไฟฟ้าอยู่ ทั้งสองด้านนะครับผม ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยจะเขียนว่า auto down ซึ่ง auto เฉพาะตอนลงนะครับเวลาขึ้นก็จะต้องดึงให้สุดนะครับ ตัวล็อกตัวปรับกระจกมองข้างนะครับซ้ายขวาตรงนี้ จะเห็นได้ว่า ฝาถังน้ำมันเนี่ยจะเปิดจากประตูนะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม เบาะนั่งตรงนี้เป็นปรับเบาะแบบ manual นะครับผม เป็นคานกระดกตรงนี้นะครับผมปรับเบาะพนักพิงแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังตรงนี้ยังจะใช้เป็น manual อยู่นะครับ เบาะส่วนของคนขับยังจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก้าวขึ้นบันไดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมลองมานั่งดู นะครับ <coughs> สวิตช์ control ในส่วนนี้นะครับผมจะเป็นตัวเปิดปิดประตูหลังนะครับซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับ โคมไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำนะครับสวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเก๋งด้านหลังนะครับผมแอร์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ช่องในด้านหน้านะครับ1ตรงกลาง2แล้วก็ในฝั่งของคนนั่งด้านซ้ายนะครับผมในช่องตรงนี้จะมี4ช่องของแอร์จะมีมือจับตรงนี้ นะครับ ในส่วนของคอนโซลเนี่ยจะเป็นสีเทานะฮะ ตัวนี้เนี่ยไมล์จะอยู่ที่ 80,000 ประมาณ 88,000 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฟังก์ชันของพวงมาลัยนะครับผมจะมีส่วนของ เร่งเสียงลดเสียงของตัววิทยุนะครับตัวนี้เป็นเปลี่ยนช่องวิทยุนะฮะ โหมดตรงนี้ก็จะในส่วนของการควบคุมของวิทยุทั้งหมดนะครับในส่วนของคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับผมตกแต่งไปด้วย ลายหินอ่อนนะฮะสีเทานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบุนวมนะฮะ ค่อนข้างแข็งนิดนึง จะมีกล่องวางของเป็นช่องวางของนะครับ อยู่ตรงคอนโซลด้วยนะครับผมตัวนี้ Navigator ตัวนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่8 นิ้วนะครับจอตัวนี้จะอยู่ที่8 นิ้วนะครับผมเล่น DVD ได้จะมีบลูทูธมี MP3 นะครับแล้วก็มี Navigator อยู่ในตัว นะครับในส่วนของ Air Control ตรงนี้ก็จะมีแอร์ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นแอร์ของด้านหน้านะครับผมชุดแอร์ด้านหน้านะฮะส่วนของ แอร์ด้านหลังก็จะควบคุมตรงนี้นะครับในฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นะครับ เกียร์จะอยู่ที่5 speed ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้5 speed ช่องเสียบบุหรี่ช่องจ่ายไฟเนี่ย จะมีตัวจุดบุหรี่มาให้ด้วย1ตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ ก็ตรงนี้เนี่ยจะช่องเป็นช่องแบบเสียบ USB นะครับ เบรกมือยังจะเป็นเบรกมือแบบดึงแบบก้านแบบดึงเหมือนแบบเก่าอยู่นะครับผม ในช่องเล็กๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่วางแก้วแต่ ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่าเพราะว่ามันดึงสุดได้แค่นี้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าใครทราบช่วยแจ้งผมมาทีนะครับ กล่องใส่อุปกรณ์หรือใส่ของต่างๆจะมีอยู่2ช่องนะครับผมด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ จะมีอยู่2ช่องตรงนี้นะฮะ ใส่ของนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเขียนว่าเป็น Airbag นะครับผม Airbag จะมีอยู่2จุดคือ1พวงมาลัยกับด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็น กระจกแบบตัดแสงออโต้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ด้านบนตรงนี้ช่องใส่แว่นครับ ไฟเก๋งตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เหมือนกันไฟเก๋งด้านหลังนะครับแล้วก็ไฟ2แผนที่ก็จะมีอยู่2ดวงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเปิดปิดประตูนะฮะไฟออก โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมเป็นไฟฟ้านะครับ เข้ามาดูด้านในกันนะครับผม ด้านในเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะจะเป็นลักษณะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์เบาะ VIP นะฮะ จะสามารถปรับ พนักพิงนะครับผมตรงนี้ปรับพนักพิงนะฮะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็จะมีตัว รองขา นะครับ พอเวลาปรับมันจะเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ปรับขึ้นลงนะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่ลักษณะเลื่อนเบาะด้านหน้าด้านหลังเนี่ยยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับดึงตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ดันนะครับมันก็จะเป็นรางเป็น เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม ลองมาดูคอนโซลของด้านหลังกันนะครับมาดูเคาน์เตอร์ด้านหลังตรงนี้นะครับผมจะมี ทีวีให้นะครับผม กดเลื่อนขึ้นมาตรงนี้เนี่ยสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับ พอเลื่อนขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีแจ็คเสียบตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของวิทยุนะฮะสามารถเล่น FM AM ได้แล้วก็มีแผ่น CD นะครับสามารถเสียบ USB ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ กล่องเก็บของตรงนี้นะครับ ให้มาทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งนะครับผมค่อนข้างจะลึกอยู่นะครับ ลำโพงตัวนี้จะมีอยู่4จุดนะครับผม ฝั่งตรงนี้ด้านหน้านี้2จุดนะครับผมซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังอีก2นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวปรับแอร์นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ จะเป็นตัวปรับความแรงแล้วก็ตัวนี้ปรับความเย็นนะครับช่องแอร์ที่ให้มาตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด6ช่องนะครับข้างฝั่งละ3จะอยู่ด้านข้างนี้ฝั่งละ3 1 2 3ทั้ง2ฝั่งรวมแล้วจะเป็น6ช่องนะฮะไฟในเก๋งตัวนี้นะครับผมจะมีโหมดให้เลือกนะครับตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างปกติสามารถลดแสงปรับแสงได้นะครับผมนี่คือสว่างสุดนะฮะแล้วก็สามารถปรับสีได้ด้วยนะครับมันจะมีทั้งหมด ไฟส่องเก๋งตรงนี้นะครับผมสามารถจะปรับระดับของแสงสว่างได้นะครับ เลือกได้นะฮะมีอยู่3ระดับแล้วก็สีของไฟเนี่ยก็สามารถปรับได้นะฮะมีทั้งหมด6เฉดสีด้วยกันนะครับ สามารถเลือกปรับได้จากตรงนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีมือจับนะฮะมีมือจับมีทั้งหมด4ตัวตัวนี้มีตะขอเกี่ยวไว้ให้ห้อยของด้วยนะครับผม โอเคครับผม ม่านตรงนี้บ้านบังหน้าต่างตรงนี้นะฮะหน้าต่างสามารถเปิดได้นะครับ เปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ในส่วนของเบาะนั่งแถวหลังสุดนะครับผมจะมี ที่วาง ดึงที่วางมือตรงนี้นะครับผมในส่วนของที่วางมือจะมีที่ในช่องวางแก้วให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วทั้ง2ฝั่งนะครับผมฝั่งละ2ช่องนะฮะตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับที่ผมแจ้งว่าจะมีลำโพงอยู่ด้านหลังคืออยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะติดนะฮะไม่ใช่เบาะแยก จะเป็นเบาะยาวนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของหลังสุดกันครับที่วางสัมภาระ ด้านหลังตรงนี้นะครับผมจะมี ตัวเปิดนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมี ในช่องของพื้นที่ในการใส่สัมภาระเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ใหญ่พอสมควรถ้าสมมติว่าสัมภาระเยอะก็สามารถจะปรับเบาะให้เลื่อนไปข้างหน้าได้นะฮะ นะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ช่องเก็บสัมภาระจะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะครับผมเป็น ผู้ชายตัวค่อนข้างใหญ่นะครับผมสูง 175 สามารถนั่งได้สบายนะฮะดูแล้วไม่อึดอัดเท่าไหร่ นะครับ โอเค ครับผมจบไปแล้วสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะครับผม แล้วก็ราคาเนี่ย จะอยู่ที่ 969,000 บาทนะครับผมสมน้ำสมเนื้อสำหรับรถ Hyundai Grand Starex นะครับผม VIP คันนี้นะครับผม Promotion สำหรับ summer นี้นะครับผม 1. ฟรีประกันชั้น 1สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ และประกันชั้น 2สำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดครับผม 2. ฟรีค่าโอน 3,000 บาท 3. ASAP Care ประกันอะไหล่ห้องเครื่องระบบไฟฟ้านะครับผมแล้วก็จะมี ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง ช่วยเหลือฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็น ชาร์จแบตเติมน้ำมันฉุกเฉินต่างๆนะครับผม 4. เช็คระยะก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ เท่านี้ยังไม่พอ เรายังมีส่วนลดให้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม inbox เข้ามานะครับหรือคอมเมนต์ใต้เพจนี้เท่านั้นนะครับผมรับส่วนลดไปเลย 5,000 บาท นะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะเข้ามา ทดลองขับด้วยตัวเองนะครับผมเราจะขึ้นไลน์แล้วก็แผนที่ไว้ให้ในฝั่งนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตาม เพจ ASAP Select เชียงใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ ASAP Select เชียงใหม่ลงไว้ให้ครับผมขอบคุณมากครับ